ชีวิต ดาวมยุรีทำใหม่กลายเป็นเด็ก 18 อีกครั้ง ทน 20 ปีแก้อีกกี่ครั้งก็ไม่จบ ชีวิต ดาวมยุรี ถูกทักแรงจ่อทำใหม่ กลายเป็นเด็ก 18 อีกครั้ง เจอพิษทำหน้ากับของเถื่อนเมื่อ 20 ปีก่อนนักร้องลูกทุ่งดาวมยุรีบอกต้องทนช้ำใจมาตลอดกับคอมเมนต์ว่าแรง ล่าสุดดาวมยุรีเปิดใจเตรียมตัวขึ้นทำอีกรอบเพื่อเหลาคางใหม่ ให้เรียวกระชับขึ้นเผยดูฤกษ์ยามไว้แล้วเสริมความปัง พร้อมกันนี้ยังเผยถึงชีวิตที่ดีขึ้นสวยขึ้น เพราะมุ่งมาทางธรรมสวดมนต์ไหว้พระศีลห้าไม่ขาด ปล่อยวางชีวิตเลิกยึดติดชื่อเสียงแล้ว ดาวเป็นคนที่ต้องเสียทุกปีปีที่แล้วทำเรื่องตา พอมาปีนี้คลินิกหนึ่งติดต่อมาให้ยกกระชับหน้าอ่อนไว้ส่วนตัวเรามีโครงการจะแก้ไขอยู่แล้ว แก้ไขอีกแล้วไม่จบอยากให้คางเป็นรูปเรียวขึ้นแล้วยกกระชับหน้า ไปดูฤกษ์ดูวันครั้งนี้จะมาสายมูนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดใหญ่สำหรับดาว เปิดออกมาว่าถ้าดาวจะผ่าตัดเดือนมีนาเมษาดีไหมให้ออกมาดีเลยเขาบอกให้ทำข้างขึ้น เอาวันที่ 30 ดีกว่าเป็นวันครูเรามีความเชื่อว่าครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองเราจะได้สวยและรวยขึ้น พอลืมตาเราสวยแล้วรวยขึ้นปังขึ้นดีขึ้น ติดการทำไปแล้วหมายเรียกว่าติดการแก้เสพติดแก้แน่นอนทำเพื่ออยากให้ตัวเอง กลับมามีใบหน้าที่เรียวขึ้นแก้แล้วแก้อีกไม่จบสักทีเมื่อ 6-7 ปีก่อนพี่ส้มเคยชวนไปเกาหลี ตอนนั้นเรายังไม่พร้อมเรื่องปัจจัยไปไม่ได้เราก็ทำมาแก้ไขมาเรื่อยๆล่าสุดมันดีขึ้น ก็ไม่ต้องปรับแล้วเราไว้เลข 5 แล้ว เราก็วัยนี้แล้วเรามาทางสายธรรมด้วยคำมันเลยปล่อยวางมากขึ้น ไม่ยึดติดร่างกายมันไปกับเราไม่ได้เลย พลาดไปเจอทำเถื่อนเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วแล้ว ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลเขาบอกมันเป็นคอลลาเจน อยากทำคางก็ไปเติมกับเขา มันพลาดหลายๆ ครั้งคางแก้ 6-7 ครั้งแล้ว เหลือแค่คางอย่างอื่นพอใจหมดแล้ว เคยถูกว่าหน้าไม่เป็นคนหน้าเหมือนมนุษย์ต่างดาวตอนนั้นทำใจไม่ได้นะ